รู้ฐานะถึงกับตกใจสาวใช้อินโดนีเซียจู่ๆขอลาออกกลับบ้านแต่งงานนายจ้างตกใจเมื่อรู้ความจริงข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวที่ทำให้ชาวเน็ตฮ่องกงพูดถึงอย่างกว้างขวางเมื่อมีนายจ้างหญิงรายหนึ่งออกมาเผยเรื่องราวผ่านทางโซเชียลว่าแม่บ้านชาวอินโดนีเซียของตนซึ่งทำงานด้วยกันมาหลายปีได้ขอลาออกกระทันหันเพื่อกลับบ้านไปแต่งงานแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจก็คือแม่บ้านคนนี้แท้จริงแล้วเป็นลูกสาวเศรษฐีมีทั้งบ้านที่ดินไร่กาแฟและโกโก้ที่อินโดนีเซียนายจ้างเล่าว่าแม่บ้านสาววัย 20 ปีต้นๆทำงานอยู่ในบ้านมาหลายปีอยู่มาวันหนึ่งกลับมาขอจบสัญญาก่อนกำหนดเพื่อกลับบ้านแต่งงานตอนแรกเธอและครอบครัวต่างก็พากันตกใจคิดว่าแม่บ้านอาจกำลังถูกหลอกทางออนไลน์เพราะก่อนหน้านี้เคยเห็นรูปชายหนุ่มที่อีกฝ่ายคบหาด้วยหน้าตาดีใส่เครื่องแบบนักบินดูเหมือนกับในหนังแต่หลังจากได้ฟังรายละเอียดจากปากแม่บ้านทุกคนถึงกับเปลี่ยนความคิดทันทีเพราะฝ่ายชายดูแลอย่างดีตั้งแต่สมัยเป็นนักศึกษาเขาส่งเงินให้เดือนละราว 3,000 ดอลลาร์ฮ่องกงหรือประมาณ 12,000 บาทและยังบอกว่าหากแม่บ้านกลับไปอินโดนีเซียเพื่อมีลูกจะเพิ่มเป็น 6,000 ดอลลาร์ฮ่องกงต่อเดือนหรือประมาณ 25,000 บาททำให้นายจ้างถึงกับพูดว่าแต่งเลยเถอะผู้ชายแบบนี้ดีมากก่อนจะรู้ความจริงว่าเธอแค่เข้ามาทำงานที่ฮ่องกงเพื่อประสบการณ์ชีวิตไม่ใช่เพราะต้องการเงินเลยเรื่องราวดังกล่าวกลายเป็นไวรัลในเทรดและเฟซบุ๊กของฮ่องกงหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าเธอรวยกว่าเจ้านายแต่ก็ยังมาทำงานบ้านบ้าไปแล้วบ้างก็บอกว่าแท้จริงแล้วเธอมาฮ่องกงแบบ working holiday และมีแต่สาวรวยเท่านั้นที่มาทำงานแบบนี้เพื่อหาประสบการณ์ชีวิตบางคนยังเข้ามาเสริมว่าแม่บ้านต่างชาติในฮ่องกงจำนวนไม่น้อยที่มีฐานะดีอยู่แล้วหลายคนมีบ้านมีที่ดินเพียงแต่รายได้ในบ้านเกิดต่ำทำงานเป็นครูหรืออาชีพอื่นได้เงินเดือนเพียงประมาณ 3,000 ดอลลาร์ฮ่องกงหรือประมาณ 12,000 บาทจึงเลือกมาทำงานที่ฮ่องกงเพื่อเก็บเงินหรือเปิดประสบการณ์ใหม่ๆชาวเน็ตอีกหลายคนเข้ามาแชร์ประสบการณ์ของตนเองเช่นแม่บ้านคนเก่าของฉันก็มีบ้านมีรถครบทุกอย่างแต่บอกว่าการมาทำงานที่ฮ่องกงคือภารกิจจากพระเจ้าให้เธอมาช่วยเหลือคนที่ต้องการหรือคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแม่บ้านคนหนึ่งเป็นลูกสาวนายทหารถูกส่งมาทำงานเพราะครอบครัวอยากให้มาเรียนรู้ชีวิตหลังมีปัญหากับพ่อบางคนเข้ามาบอกว่าแม่บ้านที่บ้านของฉันก็เป็นคุณหนูรวยเวลาไปตลาดยังไม่เคยเก็บใบเสร็จเบิกเงินเลยบางครั้งยังเลี้ยงแมคโดนัลด์ฉันอีกด้วย มีอีกคนเข้ามาเสริมว่าเธอมีบ้านอยู่แล้ว ครอบครัวส่งเงินมาให้ทุกเดือน แถมทำงานดีไม่มีบ่น เหมือนมาพักที่ Airbnb แล้วช่วยทำอาหารให้ฟรีๆ มีอีกคนเข้ามาคอมเมนต์ที่ได้รับการกดไลค์จำนวนมากคือ อย่ามองข้ามแม่บ้านเลย หลายคนเรียนจบมหาวิทยาลัย โดยเฉพาะจากฟิลิปปินส์ พวกเธอมีเป้าหมายชัดเจนมาก บางคนเก็บเงินส่งบ้าน บางคนต่อยอดเรียนต่อ หรือใช้ฮ่องกงเป็นจุดเริ่มต้นไปแคนาดา ออสเตรเลีย หรือยุโรป หนึ่งในชาวเน็ตยังเล่าว่าเคยมีแม่บ้านถือ iPad mini มาทำงานตั้งแต่วันแรก ภาษาอังกฤษดีระดับสอบ IELTS ได้ 7 คะแนน หลังจากทำงานดูแลครอบครัวนาน 4 ปี เธอก็ย้ายไปทำงานที่แคนาดา จนปัจจุบันกลายเป็นผู้จัดการร้านอาหารและมีบ้านเป็นของตัวเอง เรื่องราวนี้สะท้อนว่าอย่าตัดสินคนจากอาชีพ เพราะแม้แต่แม่บ้านต่างชาติที่เรามองว่าเรียบง่าย บางคนกลับมีชีวิตที่มั่งคั่งและจิตใจงดงามไม่แพ้ใคร พวกเธออาจไม่ได้ทำงานเพราะต้องการเงิน แต่เพื่อตามหาความหมายของชีวิตและเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่เงินซื้อไม่ได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากsanookขอบคุณค่ะ